วันนี้จะมาพูดถึงเกมที่ผมใช้เวลารอถึง เจ็ด ปีครับ เกมนี้จริงๆ ชื่อว่า Wildcatters นะครับ ก็เป็นเกมที่จริงๆ ออกมานานแล้วแหละตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนาะ แล้วผมก็ซื้อมาด้วยนะ First Edition นะครับ พิมพ์มาแค่ เก้าร้อย กล่องนะครับ ทั่วโลกผมได้ number มา แปดร้อยแปดสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ผ่านมา ห้า ปีนะครับ ในปี สองพันสิบสาม เนี่ย มันออก Second Edition มา ซึ่งตอนนั้นนะผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเรามี First Edition อยู่แล้วใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอได้มาเล่น Second Edition อีกทีอะเราก็พบว่า เฮ้ย มันมีการ tuning กติกาบางอย่างที่เราชอบเรา happy เราอยากจะได้ซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนที่เราอยากได้ขึ้นมา มันหายไปแล้วเว้ย out of print gone ไม่มีอีกแล้ว ซึ่งเราก็อยากได้มาเรื่อยๆแหละ แต่ว่าด้วยราคาด้วยอะไรหลายอย่างเราก็เลยเออไม่รีบซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามี First Edition อยู่แล้วไง ทีนี้เนี่ยในงาน Thailand Board Game Show สองพันยี่สิบห้า นะ เพจ Treasure Box เนี่ยเขาที่เขาจะหาเกมพวกมือสองพวกที่หายากหน่อยเนี่ยมาขายนะเขาก็ list เกมที่จะมาขายเว้ย แล้วก็มี Wildcatter พอดี ผมก็เลย เฮ้ย Second Edition ใช่ไหม ผมเลยติดต่อถามไปนะเขาบอกว่า เฮ้ยเอ่อมีมีขายราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย อะไรมาเนี่ยแล้วก็โพสต์แบบว่าเล่นๆว่าเฮ้ยอยากได้เหมือนกัน คราวนี้ก็วันงานจริงเนี่ยมีน้องที่ได้เข้าไปนะเขาไปเอ่อติดต่อมาบอกพี่ก้องอยากได้ไหมเราก็บอกเฮ้ยอยากได้อยากได้สิซื้อเลยซื้อเลย ก็โอนตังฝากน้องเข้าไปเรียบร้อยเว้ยเราก็ดีใจจะได้ของที่หามานานใช่ไหมแต่ว่านี่เว้ยปรากฏว่ามันมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากขอนแก่นเจ้าหนึ่งรูปตามนี้นะบอกเหมือนกันเว้ยอยากได้ มันทำมันทำแบบคอนเทนต์แหละแต่เราก็ลงแบบเฮ้ยโอ้โห เห็นน้องอยากได้ไงเห็นน้องรู้จักรู้จักกันเห็นน้องอยากได้เราก็แบบเออเอาเอาไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้นายเลยให้มักเลยนะครับสมมติชื่อมักนะฮะ เออเพราะว่าเราอยากให้เขาเป็นเจ้าของร้านที่ขอนแก่นใช่ไหมเราก็อยากจะให้เขาเอาเกมไปเผยแพร่กับคนที่เออยังไม่เคยเล่นได้ลองเล่นมาเพราะเรามีแล้วไงเราไม่เป็นไรเราเสียดายแต่ว่ามันสำหรับเราซื้อมาแค่เก็บใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดคนอื่นซื้อได้เขาจะได้เอาไปเล่นเว้ยเราก็เลยส่งต่อให้มักไปคราวนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งทำไปสักพักหนึ่งมันก็มีช่วงที่คลิปที่พี่เล็กลาเล่นอะทำเกมเคลัสขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็โหพี่มีหกกล่องเลยเหรอครับคราวนี้ ซี อี โอ จากค่ายสยามบอร์ดเกมนะครับ <laughs> เขาบอกให้ลงชื่อเขาเลยนะว่าเขาอยากดังมากนะเขาบอกว่าเขาก็โพสต์แบบขำๆในพื้นที่ส่วนตัวเขานะว่าเฮ้ยมีเกมจากร้าน Boarding Time ซึ่งเป็นร้านนี้ก่อนจะทำสยามบอร์ดเกมอะเกมเก่าๆมีเกมอะไรแรแรบ้างอยากรู้ไงอยากรู้ ผมก็เลยไปส่องเว้ยส่องส่องแล้วก็สะดุดสะดุดเจอเว้ย เกม Wildcatter เว้ยอยู่ตรงซอกมุม ผมก็เลยเข้าไปทักเลย พี่ครับพี่ครับ กล่องนี้ขายไหมพร้อมโอน <laughs> เออเขาก็เลยไปเช็คดูให้ปรากฏว่าไม่ได้เป็นกล่องใหม่ in seal เลยเขาก็เลยว่างั้นก็ดีลราคากันแล้วก็ก็ได้มานะครับผมก็ส่งเอ่อ messenger ไปรับมาเลย แล้วทีนี้ Wildcatter มันเป็นเกมยังไงเนาะก็เออมันเป็นเกมแนวที่ว่าเราอ่ะจะเล่นเป็นบริษัทหาน้ำมันนะครับเป็นสี่ สี่บริษัทเนาะก็มาพยายามที่จะขุดเจาะน้ำมันจากภาคพื้นทวีปอะเอาไปส่งตามแหล่งต่างๆเพื่อทำคะแนนไอเดียมันเป็นเกม majority control แล้วกันแต่ว่าความเจ๋งของมันนะสำหรับผมแล้วทำให้หลายๆคนชอบก็คือมันเป็นเกมที่เอ่อผู้เล่นหนึ่งคนน่ะไม่สามารถที่จะทำดำเนินกิจการทั้ง process นี้ได้ process ในเกมก็คือการที่ไปตั้งแท่นขุดเจาะนะครับแล้วก็ ขุดน้ำมัน ก็มีการลำเลียงขนส่งผ่านรถไฟผ่านเรือเนาะแล้วก็ไปที่โรงกลั่นนะซึ่งไอ้ทุก step ใน process เนี่ยมันต้องใช้เงินในการลงทุนใช้โทเค็นใช้การ์ด action ในการดำเนินกิจการอืมเกมมันก็เลยเหมือนกับว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องเอ่อ semi cooperate กันเพื่อช่วยกันขุดน้ำมันบางคนก็เห็นมีคนขุดใช่ไหมงั้นฉันไปสร้างโลจิสติก ซึ่งมันก็มีการแบ่งส่วนแบ่งมีการแบ่งรายได้อะไรตามทางขึ้นไปนะว่าจะทำยังไงเราถึงจะได้ผลประโยชน์สูงสุด ความ beauty ของมันก็เลยเป็นการที่เออเป็นการ แข่งกันหาผลประโยชน์ โดยที่เราต้อง มีการหา partner ทางธุรกิจที่ถูกต้องเป็นระยะระยะ แล้วก็ด้วยระบบที่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันสามารถถูก activate ได้จำนวนจำกัดครั้งนะครับ มันก็ทำให้เกมเหมือนกับว่าต้องวางแผนด้วยไม่ปล่อยให้เราเออระเหย แล้วก็รอบมัน fix มากๆ แล้วก็เกมค่อนข้าง tight เนาะเป็นเกมเป็นเกมที่เท่าที่เล่นมานะครับ คนที่ชอบเล่นเกมพวกยูโรหนักๆ แล้วก็ชอบเกมพวก Brass พวก Age of Steam อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบกันสำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ไว้นึกออกจะบอกอีกทีนะ ไว้เจอกันใหม่ครับ ส่วนถ้าถามว่าชอบขนาดไหนนะ ก็บอกเลยว่าถ้า reprint third edition ใหม่อีกรอบอะก็ซื้อครับ